อ่ะพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่ ผม ครูเอ้ยจะเป็นอะไรเนี่ยโหเดี๋ยวผมครู นราเหนือคูเมืองนะครับแผนก ช่างไฟฟ้ากำลัง นะ เอ่อ
หน้าใสจัดอะ
ตอนนี้ ไอ้ยะ นะ เรา เอาถึงไหนแล้วครับเนี่ยผมงงหมดแล้วสอนแผนกไฟฟ้ากำลังนะฮะ นะครับ สอนวิชา พวกวงจรพวก เขียนแบบนะครับในสิ่งที่ถนัดนะ แล้วก็ เป็นคนง่ายๆนะครับไม่วุ่นวายกับใครนะ นะครับ นะครับตอนนี้มีคนแซวเยอะเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรารับฟังได้รับฟังข้อคิดเห็นได้นะ นะถือว่ามีส่วนร่วมแล้วกันนะครับ นะอันนี้ไม่ใช่แอปไม่ใช่แอปแบบทำหน้าเรียวมันเรียวอยู่แล้วนะครับ โอ้ยอันนี้เพิ่งหนึ่งวิเองเห็นไหมเรา เอาครับก็ได้บัตรหน้าที่การสอนที่วิทยาลัยการชีวิตเชียงบุรี นะครับแล้วก็ จะมี เพื่อนสนิทนะครับเอาไม่ใช่นี่เพื่อนสุเทพคนละคนกัน นะครับ มีน้องๆอยู่ สองคนสามคนนะปีเตอร์ นะครับแล้วก็ ณัฐพงษ์เอ้ยก็คนเดียวกันนี่หว่า ณัฐพงษ์ณัฐวุฒิวรวุฒินะครับที่สอนอยู่ร่วมกันแล้วก็มีเพื่อนคืออาจารย์กันวรรณานะครับตัวท้วมๆหน่อยนะครับแต่สาวๆก็ติดเยอะนะ ต้องเข้าใจหน่อยนะฮะ สิ่งที่ชอบในวิไลก็คือร้านกาแฟนะครับกินทุกวันนะ เช้ากับเที่ยง นะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ขอมีมาแนะนำตัวเพียงแค่นี้ครับสามนาทีนี้มันเลยแล้วครับ บ๊ายบายพอละ